เก่งดำอยู่ไหม
มาเก่า
นี่นะ นะฮะถ้าเบิ่งได้ว่านักร้องเขาสิแต่งตัวจังไดบ้าง
อืมสะอ่อนไม่ต้องมาต่อ
เคยเบิ่งตะกี้ในแผ่นวีซีดี
ว่า
คุณแม่ลาตีตะกี้เนี่ยโอ้ยสุดยอดอีหลีหมอลำเมืองขอนแก่น
แมน อยู่รับหมอห่านเนาะอืมเป็นไงอีแม่แล้วจังสีจังสีจังสีเด้
แมนนะครับ ตั้งแต่ปีใดเอาคุณแม่ลำตั้งแต่ปีไหนครับหมอลำซิ่ง
โอ้ยฉันจะปีได้ละพี่ลูกอะไรบ่หอดแล้วพี่พี่หูบอ
น่าจะปีสามเก้าวะครับแม่ ฮะ
สองเก้าบ่แม่ปีสองเก้านะคะ
อ๋อ
ตา
อ่านบอกเลขเนาะเมื่อกี้เนาะ
โอ้ยแม่สองเก้าแล้วพี่เราอย่าเลือกไปตีเลขแม่ไม่ให้แล้วนะคะ
<laughs> นะครับ
อ่ะเออพี่น้องเตรียม
นะครับ
อุปกรณ์ดนตรีอุ้ย
ก็จะเป็นการประยุกต์เนาะนอกจากหมอลำเขาสิเห็นได้ว่าจากหมอลำที่เป็นหมอลำอ่าพื้นบ้านเนาะอาจจะมีอาจจะมีแค่ดวงเดียวอาจจะมีกองประกอบจังหวะจักหน่อยแต่ว่ายุคมันพัฒนานะครับอีสานเขาได้พัฒนาขึ้นกับมีการนำเครื่องดนตรีสากลนะครับเข้ามาเล่นรวมน้ำนอกจากเป็นแค่แล้วก็จะมีเบสมีกีตาร์มีพิณ
ค่ะ เป่าใส่แค้นอืม แมน แมนค่ะ เครื่องดนตรีถูกต้อง
มีกลองชุดเนาะและก็มีกลองท่องกลองอย่างต่างๆเป็น percussion นะครับเสริมให้จังหวะมันมวนขึ้นหมอลำกะสิหาวขึ้นนะฮะโดยเฉพาะวงแรกนี่เขาบอกว่าไว้ขนอง
ค่ะ มวนฮาว ลุกกว่าเก่า อุ้ย
คือสิมันคือสิมันเรื่องตึงตังคักนะฮะไว้แรกวงแรกนะฮะ
จังไหนเนาะวะ อืมจังไหนเนาะมัน เขาเป็นแต่ได้ลูกขึ้นฟ้อนขึ้นเต้นน้ำมันระบาดพี่น้อง
เอ่อประชาสัมพันธ์คันพี่น้องถามว่าคันวงนี้เล่นม่วนแล้วค่อยฟ้อนได้บ่
อู้จังไหนครับ อืม เอ้ยได้เลยค่ะนะคะขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะเออท่านท่านผู้บริหารอยากขึ้นฟ้อนเป็นเกียรติแก่ลูกแก่หลานนะคะก็ได้เช่นกันเด้อค่ะเด้อนะคะอืม
นะครับ นะครับ ร้านข้างหน้าด้วยมันอย่างดี
แมนเดิน
เปิดเปิดพื้นที่
เปิดให้เลยค่ะเปิดสกัดนะคะมือนี้นะคะพี่น้องค่ะอ่าป้าเตรียมเตรียมอุปกรณ์
นะครับ ถือว่าเป็น หมอลำอีกหนึ่งแขนงของศิลปะพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาหมอลำก่อนประยุกต์หรืออีกสื่อหนึ่งก็คือหมอลำซิ่ง
แมนค่ะ หมอลำสิ่งก่อนจะพัฒนามาเป็นหมอลำเวทีใหญ่ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะเออ
นะ อ่านะครับ ซึ่งก็มีวิวัฒนาการของหมอลำเฮ็ดให้หมอลำเฮาบ่ตายนะครับกะต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอาจารย์มาแค่ใส่สูตรเพิ่นเด้อมาเนี่ย
ถูกต้อง แม่นค่ะ อืมถูกต้องค่ะ
ใครบอกแล้วว่ายุค อี พี เอส
ถูกแบบเพชรพินทอง
สิได้อยู่ดอก
อ่าให้เพิ่นเศร้าดนตรีบัดนี้พี่น้องค่ะ
เขาก็ใส่ชุดเก่าไป เขาก็ชุดเก่า หาแอกกับบ่ต่างเก่าดอก
เช็คเช็คทดสอบเช็คขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้องครับเช็คเช็คเช็คขออนุญาตทดสอบไมค์หมอลำครับเช็คเช็คทดสอบเช็ค one two three เช็คเช็ค
ทดสอบหนึ่งสองสาม check one two three check one two check check
โอ้หมอลำ Honda Jazz ตัวนี้
นี่แหละครับคือการประยุกต์ของแท้
หมอลำ Honda Jazz
ประยุกต์อีหลี
ขออนุญาต sound check ด้วยค่ะเด้อเราทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คเช็ค
ครับขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้องครับขออนุญาตทดสอบไมค์หมอลำครับเช็คทดสอบเช็ค one two three check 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 check
เราทดสอบหนึ่งสองสามสี่เราทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค
เช็คทดสอบเช็ค
เราทดสอบหนึ่งสองสามสี่
เราเราก็เอาข้อบกพร่องเนี่ยครับไปเขียนโปรแกรมพัฒนา
ครับ
ข้อบกพร่อง
ของผมมันสิมีเรื่องการเซตระบบ sound นำกับ space
ผมฟังบ่ออกครับ
ระบบ sound
อาจารย์ฟังเลย นั่นแหละครับอาจารย์ดึงออกมาเลยครับ
ความถี่ความถี่เสียง balance
อันนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จเครื่องฟอกก็ได้เต้น
จริงๆจริงๆบ้านเราน่ะอยากให้เฮ็ดแบบฝรั่งคือเขาสามารถควบคุมเสียงให้อยู่ในพื้นที่จำกัดได้บ่ให้ออกไปรบกวนชาวบ้าน
มันเฮ็ดได้ติครับ
มันเฮ็ดได้ฝรั่งเฮ็ดได้
นวัตกรรม
ก่อนก่อนที่จะส่งงานต้องเอา
เราทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
คำนวณโปรแกรมให้ ให้เบิ่งก่อน
ไปให้ไอ้เบิ่งก่อนนะ
เราทดสอบเช็ค
เราทดสอบหนึ่ง
โอเค
เช็คเราทดสอบเช็ค one two three check
ใส่
ใส่โปรแกรม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คทดสอบเช็ค
โปรแกรม
ใส่โปรแกรม
เช็คทดสอบเช็ค one two three check check
ถ้า
เช็คเราทดสอบเช็คเช็คเช็ค
เราทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ส่วนหนึ่งของโครงการเนาะ
one two three check check
เพื่อเพื่อยกระดับ
เช็คเราทดสอบ
แก้ปัญหา
หลังจากหลังจากกิจกรรมต่างๆก็ค่อยมีมาลงสนุกเราสิได้หลายโครงการครับเจ็ดเบิดปีก็มาแล้วแล้วมันหลาย
ออกจากนี้ไปก็ยากแนวอื่นอีก
เอาออกจากนี้ก็จะอยู่ให้ เอ ไอ
ขออนุญาตอาจารย์เมื่อมีครับมอนิเตอร์ทั้งหนาเอาขึ้นอีกจักหน่อยได้ป่ะครับเช็คทดสอบเช็ค one two three check ทดสอบเช็ค one two three check check เช็คทดสอบเช็ค
ทดสอบ
one two three check เช็คทดสอบครับ
เอาละใช่
ครับเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับวันนี้นะครับ กับผมนะครับและก็ทีมงานนะครับหมอลำดาวดวงไม้ไว้ขนองนะครับมามือนี้สิมาประกวดลำก่อนประยุกต์นะครับมือนี้ครับขอให้พี่น้องนะครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ขออนุญาตข้าวเช็คดนตรีจักนิดนึงนะคะ
ขออนุญาตทดสอบก่อนครับ เอา ยกเลขแหกมันนะครับไหวอ่อยอคู่สกอนเนาะหมอลำคูหมอลำก่อนขึ้นห่านใหม่นะครับ คุณครูบาอาจารย์ยกเสเก่าเท่าเสเสียน เมื่อสิบนิ้ว ยกขึ้นใบตังถูกเทียนหอมนะครับ เอาพี่หมอแค้นสุดแสดง โอ ละนอ เอาละนี่มือสิบนิ้วพวกขายกขึ้นไว้ต่างถูกเทียนหอม สาธุเด้อคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุ้มจงมากุมมาบังจงมากัง มา เยี่ยมในคืน นี้ โอ ละนอ พระคุณ เอ้ย เอาละฮะนี่จังว่าสาธุเด้อข้าขอนบนอบน้อมถวายบาทบังคมขอประนมมือนบกราบคุณผู้แขวอย่ามีแนวมาต่อไก่ผมให้ดีห่างอย่าดื้อพออย่ามีแนวเบียดกลางขัดทางวังศิลำซึ่งมาเปิดถูกกำพวกมูอินพงพญายมนาคานาเดาได้หนังซึ่งถึงทำงัวดำแม่ดำแดงให้มาหลอกแข่งแข่งเดี๋ยวนี้อย่านานซึ่งคู่อกให้เจ้ามาทางทางซึ่งคู่กลางให้เจ้ามาสับบางเบาละพิสัยสิจำลำขึ้นเลืมเท่าซึ่งถึงคุณพ่อเฒ่าพ่อแม่เอาอาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ซึ่งถึงคุณครูบาอาจารย์ให้ซอยมานำอยู่คุณประสงค์ข้าเจ้าให้ซอยมาหลีกเลี่ยงซึ่งคุณพ่อสาธุฤสาธุฤคุณครูบาอาจารย์ให้ซอยมาหลีกเลี่ยงซึ่งถึงคุณเทวาเทวดาย่อยกใส่หัวเหนือเก่าคุณพระเสาแสงแก้วแนวดีแปรปันคุณลือพ่อคุณอาจารย์บัวผักขอให้มาซอยอยู่สู้กายาไลขอให้ผู้ข้าได้ทุกอย่างทางก่อนสีพันดอนเพลงสับลับเก่าลำใดภาษาไทยย้อนย่อกกกอกาเลือนให้มันเหมือนแม่เขาผู้ขาสั่งสอนอย่าได้ทุกยาคอนจากก่อนลำตัดแบบสะบัดทั้งหัวแกงเอวทั้งคนขอเออพอขอให้คนลุกฟอนลุกฟอนฟังก่อนผมหมดให้เสียงล้วนขึ้นนะเพราะปันฟ้าหลวงบอนหลวงบทเพราะปันฟ้าหลวงบอน เอาล่ะเออเมื่อสิบนิ้วยกเสเก่าเท่าเสเสียงในสนั่นสากอนเนาะสำหรับคุณครูบาอาจารย์บัดนี้หันมาเบาเออหมอลำไฟยิ่งยับเข้ามาจักน้อยมือนี้เฮามาหยังเออมางานเออพุทธมณฑลอีสานหรือว่างานบุพชาติมือนี้เออมาแล้วจังซี่บรรยากาศเป็นตะลองเนาะเออเอาลองสู้พี่น้องฟังมวนๆจักน้อยบัดเนี่ย โอ้ย ลำน้อง ละบุญเอ้ยบุญยิ่งใหญ่ของเมืองบานพุทธมณฑลอีสาน เพิ่นสั่งไว้ ให้สานต่อ ละงานบุพชาติเด้อแม่พองชาวศิลาเฮาสืบไว้ อย่าไล่ทีมแม่ละเสื่อมสูญเดือคนละฟังเอ้ เอ้ยโอ้ย โอ้ย ลันนาน เอาบาดนี้ หาหมองโพงหมองลุงเออยาวเดินสู่เมืองขอนแก่นเมืองกระดาษจันบัดยา โอ้ยสะออนท่านคณะกรรมการเด้มีแต่ผู้งามคนฟังก็มีแต่ผู้งามๆผู้รอๆเนาะ จ้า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  อานี่พ่อเข้าเล่เข้าเร็วเตรียมตัวตามทาเข้าเร็วเตรียมตัวตามทาถึงเวลาเนาะแม่นยามยายังไงล่ะพาไปยังพ่อพาอีน้องไปเที่ยวเมืองขอนพาอีน้องไปเที่ยวเมืองขอนแก่นนครเมืองใหม่เสียงแคนดังบ่มองเห็นแล้วติดใจได้เพื่อนมองเห็นแล้วติดใจได้เพื่อนหัวจะเบิ้ลมาบุญละมาเดียวมันยินยังบ่สิ้นไปจากอีสานยังบ่สิ้นไปจากอีสานประเพณีเราขานกันมาโดนแล้วพาน้องแก้วลงจากบ้านยาวพาน้องแก้วลงจากบ้านยาวลักขอนแก่นแต่เขาเอามาเราสู่ฟัง ถ้าน้องยังไม่มีที่เที่ยวละพี่ก็เดินความเกี่ยวเที่ยวขอนแก่นแดนทองที่รักเดียวใจหนึ่งไม่มีสองเที่ยวขอนแก่นแดนทองจะพาน้องไปชม งามสมองค์พระธาตุขอนแก่น ขึ้นลือทั่วแดนองค์พระธาตุสีทอง ไปกับพี่เถิดแม่นวลน้องละที่อำเภอน้ำพองไปกราบไหว้บูชา สินค้าดีก็มีนะขอนแก่นรับเอาพี่เป็นแฟนจะซื้อให้การดา ผ้าไหมมัดหมี่สวยงามจริงนะจะซื้อให้การดางานไหมไปเที่ยวขอนแก่น ดินแดนไดโนเสาร์สัตว์โลกไม่ได้โกหกเป็นสัตว์โลกตั้งล้านปี พาไปดูพิพิธภัณฑ์อย่างดีสัตว์โลกล้านปีอยู่อำเภอภูเวียง โอ้ยสวรรค์เดนเซอร์หน้าเวทีเด้อ อาละฮานี่ฮานี่ฮานี่เด้อขอนแก่นี่แค่นี้นี่นะอยากให้ดังจำชื่อไว้มีไว้ทรงเห็นประเภทนี้เด้อบอกเคยเป็น เคยเป็นคนหลังผ้าหลายมีผ้าไหมกระดอแม่นลายแคนได้แค้นแขนคุณไล่ป่าหาสมเมืองพลาพาให้ใจมวนเด่นสักกันมีของดีล้วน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 ผู้ล้วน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 ส่วนน้องแม่นยังมาโอ้ยนั่นละดาวผู้ล้วนนวลนาละดาวผู้ล้วนนวลนานกเขามาลาดอกเลยนกเขามาลาเถอะบอลเลย เอา เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงกันละกันครับ
อ่าบัดนี้ฟังหมอลำฝ่ายซ้ายไปแล้วหันมาฟังหมอลำฝ่ายยิ่งเนาะแม่เนาะบัดนี้เออว่าหันหมอลำฝ่ายซ้ายก็ได้พาเที่ยวงานพุทธมณฑลอีสานนี่ก็เที่ยวไปแล้วพาเที่ยวเมืองขอนแก่นนี่ก็เที่ยวไปแล้วบัดนี้หันมาฟังเว้าเรื่องอาหารการกินบัดนี้เออชาวตำบลศิลาเฮานี่จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อหยังที่หมอลำอืมจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อรณรงค์สันดีรณรงค์พยาธิใบไม้ในตับยากินปลาดิบยากินของดิบอันนี้ละเพื่อนจังว่าโรคข้าไข่เจ็บทางในบ่ฮู้เมื่อ เทื่อมันเป็นมาแล้วนำหาหมองให้รักษา โรคมะเร็งเด้อแม่ป้าซุ่มปลาดิบเด้อแม่ป้าล้วนแต่แม่นแนวบ่ดีถึงสิเป็นของฟรีให้เอาหนีอย่ามาไกลเกิดพยาธิเด้อใบไม้ โรคมะเร็งนั้นซ้ำเติม ให้จำไว้อย่าลืมน้ำตาซึมขั้นอาบแก้ม มาให้คักเถอะ น้ำตาซึมขั้นอาบแก้มขั้นเป็นแล้ว ซอยบ่ทันขั้นเป็นแล้ว ซอยบ่ทันโอ้ยเด้นอ โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ ยโอ้ยละนา นั่นละนา เอามาดิเต้ย เต้ยรณรงค์อย่ากินปลาดิบทะเล
นี่โอ้ อ่ะ จัว จะจะจะ ไป
โอ้ยพี่หมอลำจังว่าละพี่หมอลำบาดว่าเฮากินเขา เฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กินเว้าเรื่องกินมาแล้วมีแนวนั้นมาเว้าสู่มีแนวนั้นมาเว้าสู่บอกให้พี่ละหมอลำได้ฮู้มาแล้วให้คิดนำอาหารที่กินทุกคำอาหารที่กินทุกคำกินอยู่ประจำของแซ่บอีสานก้อยปลานั้นตักใส่จานก้อยปลานั้นตักใส่จานเตือนลูกเตือนหลานเตือนให้ระวังเตือนลูกให้ฟังพี่น้องชาวไทยเตือนแล้วให้ฟังพี่น้องชาวไทย อาหารที่กินลงไป อาหารที่กินลงไปพยาธิใบไม้ระวังถามหาไม่ว่ากุ้งหอยปูปลาไม่ว่ากุ้งหอยปูปลากินถูกเถอะนะฟังให้เข้าใจกินแล้วปลอดภัยอยู่ดีมีแหงกินแล้วปลอดภัยอยู่ดีมีแหงยอดหักแพงเด้อเจ้าจังเอามาเว้ามาว่าจังเอามาเว้ามาว่าโลกมาเล็กเด้อพ่อลุงแม่ป้าท่อน้ำดีเด้อพ่อลุงแม่ป้าจำไว้แม่นอย่าหลง เราจงจดจำให้ดี เราจงจดจำให้ดีสุขภาพเรานี้สำคัญกว่าใคร ปลาดิบกินได้กินดีกินอีกแน่ตีจะได้นั่งร้องไห้ ใบไม้ตับมันเป็นโตจังใดอยู่บ่ไกลบ่ไกลอยู่ที่เราเลือกเอง ฝากเพลงไปหาเด้อทานฝากเพลงไปหาเด้อทานชาวอีสานสาวหมอลำเป็นห่วงเตือนสติให้ทำใจกวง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 ให้กวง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 ให้ฟังแล้วให้ชื่อเอาชีวิตคนเรานั้นมันไม่แน่ชีวิตคนเรานั้นมันไม่แน่ต้องหมั่นดูแลตัวเองเด้อท่านกินอาหารปรุงสุกเด้อจ้าที่ฉันขอลาเพียงนี้ที่ฉันขอลาเพียงนี้ เวลาเขาบ่หลายนะพี่หมอลำมันจะได้เต้ยล่าอะไรพี่น้อง
ขอลาแล้วนะธนาขอลาแล้วนะธนาลูกนั้นขอลาไปก่อนลูกแสนอาวรณ์ได้จากดอนลาไกลจากกันวันนี้ขอให้โชคดีตลอดไปโบกมืออำลาด้วยใจโบกมืออำลาด้วยใจไว้เจอกันใหม่นะแฟนแฟนไว้เจอกันใหม่นะแฟนแฟน เพื่อนสู่แดนเมืองบ้านได้ลูกกะลาขอลาไปก่อนพักบทก่อนละไว้เพียงสำนีสำนีเอ้ยสำนีสำนีงานหน้าจังพบกันละโอ้ยลันลาดาผู้นนวลนา ลาดาผู้นนวลนามันสมพอควรครับผมแล้วนานกเขามันล่าผู้ดอนผู้ดอน
บ่อยากไก่จากนาเวลาหันมาไหลบ่อยากไก่จากเจ้าเวลาหันวนมา เมื่อนี้ทีมงานดาวดวงไม้ไว้ขนองขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องอีกเทียหนึงเลยค่ะ
ขอบพระคุณ